นี่นะครับน้ำท่วมหน้าบ้านเราก็มาตกปลากันนะครับ นี่ครับหลายตัวด้วย
พอกินนะบอกเขาว่าพอกินแล้ว
พอกินนะพอกินแล้วครับปูตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่
เขาก็เคาะดูที่เขา อะไรนั่นน่ะแกนั่งงั้นแหละแกก็วัดเฉียงเฉียงขึ้นมาทางเนี้ย เพราะงั้นแกติดหลังคา เบ็ดคันมันยาวนั่นไงมานั่นนะตัวขึ้นแล้ว
นี่ไง เห็นไหมล่ะ สุดยอดครับ
กล้องเห็นเปล่าไอ้นายเห็นเปล่าเห็นกล้องเปล่าเห็นปลาเปล่า
เห็นปลาปะเนี่ย
เห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้ตัวใหญ่เลย โถ
ผมนี่แค่ออเดิร์ฟนะ
เดี๋ยวตกปลาฉลามให้ดูนะครับ
ว้าย
ปลาฉลามคงไม่มีมั้งไอ้แจง
เอาครับมาหลายตัวแล้วนะครับ
ของไอ้แจงอ่ะ
เดี๋ยวมาไปดูก่อน
อุดกันแพทดแพทด
เอ้ยได้อีกแล้วครับเป็นไงล่ะครับ
เฮ้ย
สุดยอดโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ
เขาอยากรู้ได้ไหม
เอาใหญ่กว่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ นี่เห็นไหมครับนี่ตัวใหญ่
เห็นแล้ว
ตัวนี้ประมาณครึ่งโล
ถ้าเรากดดูก็คือไม่เจอ เยี่ยม
โอ้ยตัวนี้ประมาณครึ่งโลครับ
เยี่ยมจะบอกว่าชื่ออะไร ฮะ บอกชื่อหนังชื่ออะไร เขาอันนี้แอปอะไร ก็ไม่รู้เขาลองของมีคนเราเด็กนะเราไม่รู้เลย
งับลำบาก
เดี๋ยวเอาตัวละ2 โลให้ดูครับปลาหมอ ได้ตัวละครึ่งโลไปแล้วเดี๋ยวดูตัวละ2 โลนะ
มันไปพูดอยู่โคนเต้านั่นเห็นป่ะ
มันหลอก ทุย มันพาไปแต่มันไม่กิน
มันยังไม่งับปะสิยังไม่ไอ้นี่
นี่ไงนี่ไงหูตัวนี้2 โล
นั่นไม่ใช่นี่ปลาสร้อยดอกบัว
ปลาสร้อยเหรอแม่
ปลาสร้อยดอกบัวไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาหมอนะ ตัวใหญ่นะ โอ้ยสุดยอด ถ้าปลานี่มากินแมงมุมนะ
เลี้ยวซ้าย
นี่ไงครับนี่ไงครับ
เอ้ยโอ้ยตกใจตกแม่
นี่ไง เห็นไหมครับตัวใหญ่
นู่นเห็นไหมมันกินสะท้องป่งเลย
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวพอทอดแล้วเนี่ย เปิดตัว
คนละตัวไม่ต้องแย่งกัน
เราต้องแย่ง
ไม่ถึง
ใครปวดใครปวดมันลง
ก่อนจับพี่ตุ้ยทอดแท้ๆ
ไม่ได้ก่อนนาย อันนี้แพ้พี่โต้ก่อนตัวนี้
มันหม้อทอดกอเขา
ไม่เอา กลัวเหรอ
จับออกมานะ
นี่ไงครับนี่ไงครับเป็นไงแล้วครับ
ไอ้ตัวนี้ตัวเครื่องเลยเว้ย
โอ้ยตัวนี้ใหญ่ใหญ่ สุดยอด
เดี๋ยวมาอีกตัวเลย
น้ำท่วมบ้านก็ดีอย่างเงี้ยนะมีปลากินนะ
มีปลากิน แล้วไม่ได้ตก
นี่
ไม่เอา เออ
พี่จะได้พูดเลย ต้องมาไม่กี่เลย ผมกลัวไม่เอาผมไม่อยากจับอ่ะ
เอาบอลมาเอ้
นี่ครับได้ตัวแล้ว
เอ้ยอ้าวแม่ดู
สุดยอด
เดี๋ยวก็หล่นน้ำเดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็
กลายเป็นคนหล่นนะ คนตกน้ำ
เออมึงไปหยิบขวดมึงด้วย บอกให้มาขวด
คนนี้ใช่ไหม แล้ว ตรงนั้นนี่นะ
เอาเร็วเร็ว
อุ้ยหลุด
เร็วงานหล่นละคันนี้ละเข็ดละ
เข็ดเลย หลุด
น้ำมึงไม่ต้องมายืนแล้ว
นี่ไงครับ
เร็วเร็วตัวใหญ่ด้วยเอ้ย มันไปติดหลังคานะ
ติดหลังคานี่
ดูกล้องก่อนดีกว่า
ปลาหมอปลาหมอ
ว่า14 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงแล้วล่ะเพิ่งถ่ายแป๊บเดียวเอง
โอ้ยหล่นน้ำ
โอ้ยโอ้ย
ไหนสี่
ได้หลายตัวแล้ว
ได้ตัวน่ะได้ตัวแล้ว
นี่ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่า5 โล หลังบ้านแดดมันร้อน แดดร้อนมันเหมือนปลามันเห็น เฮ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว
จับอีกเปล่าไม่ใช่
เดี๋ยวไปจับ
หมดเลย
นี่ไงครับตัวใหญ่ครับตัวนี้โอ้ยหลุด
เอา
โอ้ย โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้นี่หนูดูนี่ ใหญ่ป่ะ โอ้ หลายตัวแล้วครับ สุดยอด